สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโกสิตาราม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เหรียญรุ่นนี้สร้างในปีพุทธศักราช 2563 รุ่น เมตตาสิทธิ์ เรามาดูลักษณะของเหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้กันเลยครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้ออาปาก้า เรามาดูความคมชัดของพระ ผิวพรรณของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้า เราจะเห็นเม็ดตา นูนเป็นเม็ด เปลือกตา จะหนา คม บริเวณโหนกคิ้ว โค้ง ลักษณะเหมือน แว่น บริเวณหน้าผาก จะเป็นมิติไต่ระดับขึ้นไป จะเห็นตีนผมด้านบนลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม หัวลง บริเวณโดยรอบบนศีรษะ จะเห็นเป็นมิติ บริเวณหู จะเป็นสันแท่ง ซอกในหู เป็นแท่งคมนูนขึ้นมา บริเวณจมูก จะโด่ง บริเวณปาก เป็นรูปกระจับ เอียงดูดีๆเราจะเห็นกระพุ้งแก้ม รอยยุบทั้งสองข้าง ไล่ลงมาจนถึง คาง จะนูนเป็นมิติ สังกติที่พาด จะหนา สูงไต่ระดับ กับกลีบจีวร บริเวณไหปลาร้ากระดูก จะเห็นชัดเจน หัวไหล่แขนทอดมาถึงจนมือ ดูลักษณะเป็นมิติ บริเวณหน้าตัก การห่มคลุม บริเวณอักษร และมีขี้กาก ในบล็อก ดูเป็นธรรมชาติ ต่อจากนั้นเรามาดูตรงอักษร เส้นเป็นแท่ง จากนั้น เราลองสังเกตที่พื้นเหรียญ ช่วงบริเวณสระอา ให้เราเอียงดูเล็กน้อย เราจะเห็นเส้น3เส้น เส้นนั้นจะเรียวคมมาก และจะเป็นเส้นที่ชัดเจนที่สุดในพื้นเหรียญ เส้นจะสากเป็นเสี้ยน ต่อจากนั้นเรามาดูหูเหรียญด้านบน การเจาะหูเหรียญจะดูเป็นธรรมชาติ รูจะไม่เล็ก ต่อจากนั้นพลิกมาด้านหลัง เริ่มจากห่วงด้านบน การเจาะของหูจะปลิ้นเล็กน้อย ดูเป็นธรรมชาติ ขอบข้างจะมีปิ้นตั้งขึ้น เกิดจากแรงกระแทกด้านหน้าสู่ด้านหลังของเหรียญ บริเวณจุด ช่วงล่าง จะเป็นครีบเกิน ตั้งเป็นพิเศษ บริเวณโค้ดให้เราสังเกตการตอก เรียวคมชัด มีการตอกที่ตรงบ้าง เอียงบ้าง แล้วแต่ลักษณะของผู้ตอก โค้ดนี้จะช่วยจดจำ และ ช่วยเหลือเราได้ในอนาคต พื้นต่างระดับ ผิวจะตึง ร่อง ไต่ระดับลงมาร่องนั้นจะลึกหนา ให้เราสังเกตดูดีๆจะเห็นเป็นเส้นซ้อน ยันตาราง ลักษณะเป็นยันสามเหลี่ยมมุมตั้ง ลักษณะเปรียบเหมือน พีระมิด ตัวตารางและยัน ลักษณะเป็น พีระมิด เส้นนั้นจะตั้ง เป็นแท่งพศและอักษรก็เช่นกันจะตั้ง เป็นแท่งสามเหลี่ยม พีระมิด หาง ปลายเลข5และเลข6จะจรดกัน ขอบด้านข้าง จะเป็นลักษณะ วงเดือน ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้า พลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน ตัดฉีกจากครึ่ง ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้านข้าง ซ้ายมือเริ่มจากด้านหน้า พลิกด้านซ้ายเริ่มจากด้านบน ตัดฉีกครึ่ง จะเป็นลักษณะนี้ พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม อุดมโชคลาภ หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่และแคล้วคลาดถึงคงกระพัน พระคาถาบารมีหลวงพ่อกวย เพียงตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวังพรัมมามะอาอุ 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 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า ZYOM ZYOM 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ